สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในครัวหน้ามืด เพราะไม่แต่งหน้าเปิดไฟหน่อย เราจะมาทำอันนี้กัน Craft Cola ต้องบอกก่อนว่า แพง <laughs> แพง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 ในแพง ขวดนี้นะ กี่มิลลิเนี่ย
250。
250 มิลลินะจ๊ะ ดู 2,641 เยน แพง แต่เราซื้อเพราะว่าชอบกิน ก็เลยอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงรสชาติมันอะวันนี้ในขณะที่ยังไม่มีใครมาดูไลฟ์นะคะ เราก็พูดของเราไปเรื่อย หาได้แค่ไม่ วันนี้เราทำหมูมะนาวแหละ แต่ว่าเสร็จแล้วด้วยนะ หมูมะนาวอะแต่ที่มาไลฟ์เพราะว่า สามีกำลังจะทำพี่ดาวเข็มเขากำลังจะทำไอ้นี่ไง ไอ้ตัว craft beer ที่ซื้อมา craft beer <laughs> เมื่อกี้ผัวก็พูด craft beer เราก็บอกไม่ใช่ craft beer นะ craft Coke ไม่ใช่เหรอซื้อ craft Cola มา ซึ่งมันต้องใส่น้ำเชื่อมสวัสดีค่ะ มันต้องใส่น้ำเชื่อม เราก็เลยให้พี่ดาวเข็มกำลังทำน้ำเชื่อมอยู่ป้าปัดทำยังไงอ่ะ ใส่น้ำเท่าไหร่อ่ะ
うん、50、50。
น้ำ50
うん。
น้ำตาล50หรอ ใส่น้ำ50มิลลิใส่น้ำตาล50สวัสดีค่ะ ตอนแรกก็ยืนคิดอยู่นะ ผัวเรียกให้ดูไง ผัวบอก แม่ คาบโคลาดูแมว เดี๋ยวมาทำอะไร กระเทียมไหมคู่จัง เสนอหน้าขึ้นมาเนี่ยจะกินกระเทียมไหมผัวเดินเจออันนี้ สวัสดีค่ะ ผัวเจออันนี้ เดินไปเดินซื้อกับข้าวด้วยกัน เจออันนี้ ผัวเรียก แม่ โคลาคาบโคลาเราก็หันไปดูป่าก็บอกเลย อ้าว ซื้อ พอหันไปเห็นราคา แพงบ่นนะบ่นภาษาไทยเสียงดังเลยด้วย แพงบ่นเขาฟังไม่รู้เรื่องหรอกคนญี่ปุ่นอ่ะ ก็บ่นแพงแพงแต่ก็ซื้อนะแพงคืออยากรู้ไงว่าแบบมันรสชาติเป็นยังไงอะไรเงี้ย อยากรู้ว่ามันจะดีไหมนะ ก็เลยซื้อมา แล้วก็เนี่ย เดี๋ยวจะมาลองทำให้ดูว่ามันเป็นยังไง แถมอันนี้นะ เป็น the original craft cola made in Yokohama ด้วย โอ้ยตายแล้ว ขายเก่ง อยู่โยโกฮาม่าไงอยู่โยโกฮาม่าก็ขายของโยโกฮาม่าหน่อย ช่วยกัน ถ้าใครได้มีโอกาสญี่ปุ่นเปิดประเทศเมื่อไหร่ก็อย่าลืมนะ ลองกินกันนะคะ แล้วถ้าเกิดคราฟโยโกฮาม่ามาเปิดเจอคลิปเราก็ขอจะตั้งค่าโปรโมชั่นด้วยนะคะ แกะเลยเนี่ย ลองดูดิมันหอมเนี่ยเป็นไงวะโคลา อุ๊ เราก็มีโซดานี่เราก็มีเครื่องทำโซดาก็ดีนะ
うん。
ลองดมก่อน อุ้ยเหมือน ดมกลิ่น <laughs> ดมเนี่ยกลิ่นเหมือนเหล้า กลิ่นเหมือนเหล้า กลิ่นเหมือนเหล้าอะไรอ่ะ กลิ่นเหมือนยาดองเลยอ่ะ มันจะเป็นโคลาได้จริงๆหรอ
ミニコント、タイマーを終了しました。
มันจะเป็นโคลาได้จริงๆหรอ กลิ่นมันแบบ กลิ่นไม่น่าเป็นโคลาได้อย่างกับเหล้าอย่างกับเหล้ายาดอง เขามีวิธีทำอ้าวแล้วเขามี เราต้องปัดดูวิธีทำจากตรงไหนอ่ะเขาเอากระดาษอะไรมาให้เราใช่ปะ
うん。
กระดาษที่เป็นวิธีทำอ่ะเขาเอากระดาษที่เป็นวิธีทำมาให้เราใช่ปะ
ああ。
จะได้เรื่องไหมเนี่ย ระหว่างนี้นะทุกคน คือนี่เป็นการไลฟ์แบบ ไม่ได้ตั้งใจเท่าไหร่ขาต้งขาตั้งไฟเฟยก็เลยไม่ได้เอามา ไลฟ์แบบตกใจอะ ไลฟ์แบบเอะอะตกใจแล้วก็ไลฟ์เลย นี่ มี recipe book ด้วยนะ หรูหรา อู้ เอ๊ะมันเอาไปทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างนี่นา เราไปทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างนะ อันนี้เหรอ point หนึ่งใส่ lime ใส่ lime ใส่เลมอนใส่ orange ใส่ อะไรอะอะไร อะไรโกโก้อะป้าป๋าอันนี้คืออะไรอะโชอ่านว่าอะไรเนี่ย
うん
อันนี้อ่านว่าอะไรอะ
うん。
นั่นคืออะไรเนี่ย อะไรโก ส้ม
あ、湘南ゴールドね。
โชนังโกหรือคืออะไรอะ
湘南ゴールドは、こっちのみかん。みかんって、
ส้มของที่โชนัน
そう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 。
โอ้ยตายแล้วใส่ส้มของโชนันโชนันคือโชนันคืออะไรคะ
ちょっと甘い、甘いやつ。
city
いや city っていうか、エアリアね。
area นะเป็นพื้นที่ตรงแถวแถวคามาคุระนะเขาเรียกโชนันตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะมีส้มแล้วก็ส้มแบบโชนันโกลด์ส้มทอง
鎌倉、鎌倉。
ดอกส้มสีทองว่าสั้นก็มีเป็นส่วนผสมในนี้เพราะว่าเขาก็เป็นโยโกฮาม่าใช่ไหม แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะคาอะไรเนี่ย
ん
คา
カーダモン。
cardamom cardamom คืออะไรคะ
カーダモンはあれだよ。うん。うん。
herb
うん。
a kind of herb cardamom herb ชนิดหนึ่งแล้วก็ cinnamon cinnamon คือ cinnamon คือ
うん。
Cinnamon นั่นแหละคิดภาษาไทยไม่ออก <laughs> cinnamon คืออะไรไม่รู้ แล้วก็มี ลูกนัดเหรอ นัด ส่วนผสม ว่างั้น อันนี้ผัวก็ทำไอ้นี้เสร็จแล้วนะ ทำน้ำเชื่อมเสร็จแล้ว มันเอาไปทำ อุ๊ยป้าป่ามันเอาไปผสมกับ
นะ
ฮงอันนี้อะไรอ่ะ ฮอนโนริ
ほんのり梅香る爽やかつくね。
สกุเนะ
つくね。
สกุเนะแต่เนื้อไก่ใช่ไหม
鶏、うん、そう。
เนื้อไก่ แล้วเอาไปใส่แล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ cinnamon อบเชยหรือเปล่า ที่มันเป็นแท่งๆยาวๆแข็งๆเอาไว้ใส่ในพะโล้อะ แล้วก็ไปทำขนมได้ด้วยโคลาโต คุริจิ คุริจิเด อามิวส์ อามิวส์ บูชูคืออะไร <laughs> ยากิโซบะเอาไปใส่ยากิโซบะก็ได้ เฮ้ย ได้หรอ ได้หรอ อ่ะจะบอกว่าตอนที่เราซื้อนะคะ มันมี2สูตรด้วยนะ มันมีสูตรอันนี้ที่เป็นโคลาธรรมดา กับอีกสูตรหนึ่งที่ เป็นสำหรับกินกับเหล้า อันนี้เราซื้อแบบที่เป็นธรรมดามา เพราะว่าเผื่อแบบลูกจะได้กินด้วยอะไรอย่างนี้ ลองดีกว่า ระหว่างนั้นเดี๋ยวเราจะให้ทุกคน ดูนะคะว่าเราอะ อันนี้คือหมูมะนาว ไม่เกี่ยวกับคราฟโคลาเลย
冷蔵庫、収納イン
ตู้เย็นพูดเยอะอีกแล้วอะ
保存袋に入れたり。
ใครที่เหงาอะซื้อตู้เย็นรุ่นนี้ไปนะ อยู่คนเดียวอะโสดๆอะไรเงี้ย รับรองไม่เหงารำคาญมันพูดทุกวันอะ จริงๆก็ปิดได้นะ แต่ว่า มันคุยด้วยก็น่ารักดี แต่บางทีก็พูดเยอะเกิน เนื่องจากไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ ก็เลย จะเปิดจะเอาอันนี้ให้ดูก็ วัววัว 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 วัวเดี๋ยวให้ทุกคนดูอันนี้ก่อนว่าเราอะ ฉันน่าจะใช้พริกสีแดง น่าจะใช้พริกสีแดงเนาะแม่ ใช้พริกสีเขียวแล้วมันแบบ มองไม่ค่อยเห็นอะ มองไม่ค่อยเห็นสีมันกลืนไปกับ ผักชีมันไม่ค่อยสวยเลยอะ เพราะว่ามันไม่ใช่เมนของเมนูวันนี้นะคะ นี่คือ หมูมะนาว หมาวมะนู หมูมะนาว หมาวมะนู หมูมะนาว ซูม ซูมนะคะ หมูมะนาว เดี๋ยวเราจะกินให้ดูก่อนหมูมะนาวทีนึง อร่อยก็ไม่รู้ ต้องใช้กรรไกรตัดนะป้าป๋า
そういえば。
เอากรรไกรอยู่ในนี้หรือเปล่า กรรไกรอยู่นี่ กินให้ดูก่อนทีนึง หมูมะนาว ดิ โอ้ เปรี้ยว อร่อย <laughs> อู้ตายแล้วอร่อย ทำอร่อยจังเลยอ่ะ ทำกับข้าวอร่อยจังเลยอ่ะ อร่อย เอ้า
まあ、
ก็ แล้วก็ อ้าว ทิชชู่แม่ก็ปัดทิ้งทิชชู่
うんうん。
ห่อไปแล้วใช่ไหม
うん。なんでかっていうと、これ拭いたから。
อ๋อโอเค ห่อผักก่อนนะคะห่อกะหล่ำ เก็บกะหล่ำ แต่แม่ต้องเอาแก้วหรูหรามาก่อนนะป๊า
うん。
แก้วไฮโซ เอาแก้วนี้มา เขาบอกว่าอะไรคะ
そんなたくさん作る
หรอ เอาแล้วเขาทำได้แค่ไหนล่ะ เขาบอกว่าไง
の？ん
เอาแก้วมา ใส่ซีรอป50 ซีซี 50 ซีซี
50cc。それと
それとマドラナド5回以上มาโดล่าคืออะไรอ่ะก็คืออันเนี้ยเหรอ โกไกอีโจคืออะไรวะ ใส่น้ำ200 ซีซี มาโดล่าคืออะไรคะพ่อ
まずは、あれ、棒だよ、棒。ママの話。
ママの買ったやつ
うん。
อันนี้คือเรียกมาโดล่าเหรอ
うん。で、これはどんくらい入れる？
炭酸200
1対4だから。これも50かな。
何が50？こっち
うん、多分。
อันนี้เหรอ 50
うん。だ200入れるんだったらね、これを。炭酸200入れるんだったら、確か4倍って書いてあったから。
一杯に25 cc あたり。
ん、違う違う違う。
อะ
それは、 ingredients。
อ๋อเหรอ งง <laughs> กำลังงงกันอยู่
これ、うん。1対4。
แต่อยู่กับตัว บอกหน่อยงง ต้องใส่อะไรเท่าไหร่เนี่ย
だから、これを200入れるんだったら、
อืม
これを50ね。
これ50
うん。これ200。
ใส่โซดาเอาแล้วแม่ต้องใส่อันไหนก่อนดีใส่อันนี้ก่อน
うん。
อันนี้โกจื
うん。50、50。
เดี๋ยวเราลองนะ
あと氷ね。先に。
โคดิต้องใส่กาแฟจากไหนวะน้ำแข็งเราใส่อันนี้50
混ぜた。
ฮะ
混ぜた。
มาเจตะโย
うん。
เขย่าเขย่าแล้ว50มิลลิกลิ่นเหมือนเหล้าขาวเหมือนเหล้าดองเหล้าเหมือนเหล้าอ่ะก็ใส่ไปในนี้โอ้อย่างกับน้ำเชื่อมเลยเจ้มจนมาก
うん。200。
นี่เฮียกุโซดา200
あ
ผัวใส่ 200 หกไปประมาณ20
あ。ああ、いい。あ、あと、うん。
เท่าไหร่
これ大体自分の好きなだけだから。
อ๋ออันนี้เป็นน้ำเชื่อมใส่เท่าที่ชอบอันนี้ใส่ไปประมาณ30เอาไม่ใส่โซดาอีกหน่อยเหรอพ่อน้อยไปเปล่า
いや、だから混ぜて飲んでみてよ。
มาเซเตนนเดมิรุ
うん。
คนผัวบอยคนเพราะทำหกไปประมาณ20มิลลิกินนะอามะ
甘い。
อาไม่
でもうちょっといい。じゃあこれはもう少し少なくてもよかったね。
หวานพอดีแก้วหนึ่ง
なんでそんな混ぜるの？
อืม
なんでそんないっぱい混ぜるの？
อืมอืม
うん。あ、美味しいね。
อืม
うんうん。うん。
จะอธิบายไว้ไงดีอะคือถ้าเทียบกับไอ้สีขวดสีแดงๆที่ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราที่อยู่ข้างหลังนั้นนะคะมันก็มีความเป็นโคลาแต่ว่าอันเนี้ยเราอาจจะใส่น้ำเชื่อมเยอะไปหน่อยมันก็เลยหวานมากทั้งนี้เนี่ยความหวานหรือไม่หวานน่ะก็คือแล้วแต่ความชอบของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยป๊าป๊าอย่าเพิ่งเก็บแม่อยากกินแบบไม่ใส่ไอ้นี่
傷みやすくなっているので、
แม่อยากกินแบบไม่ใส่
使ってくださいね。
น้ำไม่ใส่ชีโร่
ああ。いやでも、
อันนี้เดี๋ยวเราลองดูนิดนึงอ่ะนี่ใส่ไปประมาณสัก10มิลลิได้ ลองอันนี้ลองเฉยๆนี่ทำลองดูว่าถ้าไม่ใส่น้ำเชื่อมแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไง
酸っぱいね。
มันก็ยังหวานอยู่นะจริงๆอะ
うん、そうだね。
เนอะจริงๆไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมมันก็หวานนะเนี่ย
うん。あ、まあでも入れた方がいい。少し。
เหรอ
少し。
มันจะมีรสชาติแบบว่า มันมีความ น้ำผลไม้อะ มันแบบ fruity อะมัน fruity มันผลไม้ ที่มันผลไม้อะ กินไปแล้วแบบเหมือน น้ำมะนาวแต่ก็ไม่เปรี้ยวแต่มันก็หวาน แล้วมันก็ พอเราใส่โซดามันก็ซ่าใช่ไหม ให้ feel โคลาไหมก็ให้ feel โคลาประมาณสัก 35% <laughs> มี feel โคลาอยู่มีกลิ่นอยู่แต่กินเข้าไปแล้วเนี่ย ก็ไม่โคลา มันเป็นเหมือนน้ำผลไม้ที่มีกลิ่นของโคลามากกว่าในความรู้สึกเราเพราะเราชอบกินโคลามาก ทุกคนรู้ ทุกคนในโลกอินเทอร์เน็ตรู้ว่าฉันชอบโคลาแค่ไหน ฉะนั้น มันอาจจะดีกว่าตรงที่ มันแบบอาจจะ healthy กับสุขภาพของเรา เพราะว่าน้ำตาลที่ได้มันก็แบบ น้ำตาลธรรมชาติใช่ไหมเนี่ยมันเป็นสาโทแบบธรรมชาติอะเนาะ ออร์แกนิก กินแล้วสุขภาพดีขึ้นมาในทันที feel good หมูมะนาวไป อันเนี้ยเหรอที่ว่า คนญี่ปุ่นเขา อะไรนะเขาทำเองกันอะ เขาแบบเขาทำเองกันนะเห็น ใน YouTube อะไรเงี้ยมีนะที่เขาแบบต้มเองทำเองก็อาจจะประมาณนี้ก็ได้มั้ง
いただきます。
ใช่ ก็ไม่ได้โคล่ามาก แต่ถ้าคิดว่าอยากจะสุขภาพดี ก็กินอันนี้แทนได้ ฉันว่าไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่คือถ้าใส่ก็แบบไม่ต้องใส่เยอะอ่ะอันนี้ใส่น้ำเชื่อมไปอ่ะ หวานหวานเกิน อันนี้กำลังดี ถ้าใส่โอซาเกะก็น่าจะอร่อยนะ น่าจะแบบกินง่ายเลยอะถ้าใส่เหล้าอะ น้ำผลไม้ กลิ่นโคลา จบการรีวิว 2,641 เยน แพง พูดประมาณ3ล้าน8รอบว่าแพง แต่ถ้าคิดถึงความ healthy จังเลย สุขภาพดีนะ ก็ได้แหละเนาะ
うん。
มัน healthy ใช่ไหม
うん。
ใช่ มัน healthy วนเข้าของมึนเมาตลอดใช่ มัน healthy แหละ ก็ไปแล้ว ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเช็ดก่อน เพราะเมื่อกี้ทำโซดาหกไปเยอะ <laughs> ก็ถ้าใครอยากลองก็ลองดูนะ ทำ Craft Cola เองเลยจะแม่เห็นพวกคนที่มีเครื่องทำเขาฮิตอยู่เหรอ ทำเองเหรอ จะดีเหรอ ขี้เกียจแบบฉันเนี่ยนะจะทำเอง แต่ 2,600 ก็แพงมากเลยนะเนี่ย ซื้อไปก็ยังบ่นไป ทำคลิปก็ยังบ่นไปว่าแพง 2,600 ขวดเท่านี้ ดูตอนแรกซื้อมาเท่านี้ใช่ไหม ทำไปแล้วแก้วหนึ่งเหลือเท่านี้ โอ้โห เฉลี่ยแก้วละ500 เยน โอ้โห เหมือนกินโค้กในร้านอาหารน่ะ เหมือนกินโคลาแบบในร้านอาหารน่ะ แก้วหนึ่ง500 เยนอะไรเงี้ย แต่เราต้องคิดว่า healthy คาราดานิอีดีต่อร่างกาย เราจะได้รู้สึกว่า 2,600 เยนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สนองสุขภาพของเรานะคะ ลองดูสิ 2,600 original ทำเองเหรอ แค่ดูหน้าฉันหน้าอย่างฉันทำเอง รู้จักกันดีใช่ไหม ไม่น่าพูดแบบนี้กับเรา <laughs> ไม่ทำปะ <laughs> ไปแล้ว ขอบคุณที่ติดตามชม เดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะ ไม่ใช่หมูกระทะพูดผิด หมูมะนาวกัน แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ในวันนี้ที่เป็นวันหยุดนะคะ bye bye ลาไปก่อน หมูมะนาว ลาไปด้วยหมูมะนาว สำหรับสูตรหมูมะนาวก็ไม่มีนะคะ <laughs> ไม่มีสูตร <laughs> ลวกหมู ใส่มะนาว ใส่น้ำปลา ใส่พริก ใส่กระเทียม แค่เนี้ย <laughs> ไปแล้ว bye bye เมามอย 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 ป๊าป๊า
うん。
กิน บอกเขาซิว่ามันเป็นยังไง ดี
うん。うまいな。
หมูมะนาว อร่อย
うん。
นี่